กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงเซฟ Kamen Rider Kabuto อีกครั้งกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคุณให้ทำการเข้าไปที่แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปคลิกไปทีก็เข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็ลงไปที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ผมบอกไว้ การใช้แล้วก็กดวาง แล้วก็จากนั้นก็ไปเข้าเกมเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวละครมันก็จะครบทุกตัวนะครับ มี ไรเดอร์คาบุโตะนะครับ แล้วก็ดาร์คคาบุโตะแล้วก็เดอะบีมี3คนเลยนะ เนี่ย ถ้าลงเซฟแล้วมันจะจบเกมแบบ 100% มีตั้งหลายตัวเลยนะไรเดอร์ มีทั้งหมดหลายตัวแล้วเกมก็ครบ 100% แล้ว ถ้าอยากได้เซฟตัวเนี้ย คอมเมนต์มาบอกผมได้นะ ไปละพิมพ์ค้นหาไปว่าช่องนี้นะ เนี่ย แล้วผมก็จะไปกดค้นหาเซฟมันให้นะครับ เนี่ย ให้คุณทำการพิมพ์ไปว่าลิงก์นี้เลยนะ เนี่ยแล้วผมจะวงกลมให้ดู เนี่ยลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการกดค้นหาตัวไฟล์เซฟเกมมันนะครับ ทุกคนจะได้ตัวไฟล์นี้เลย ถ้าคุณทำตามผมนะ คุณจะได้เลย เนี่ย กดเข้าไปลิงก์ตรงนี้นะครับ กดรอมาสักครู่นะ มันกำลังโฆษณาแป๊บนึง นี่ให้คุณทำการกดเปิดตรงนี้มานะครับ นี่นะ กดตัวนี้ Open เปิดเลยนะ แล้วกดย้อนกลับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน รอมันแค่ 6 วินาที กดย้อนกลับนะ แล้วก็คุณก็จะเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะเพื่อน เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็กด next นะ แล้วก็กดนี่ แล้วก็กด Open อีกทีนะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค กดย้อนกลับ แล้วก็กดย้อนอีกทีนึง แป๊บนึง เนี่ย แล้วมันจะเขียนคำว่า เนี่ย ตรงนี้นะเพื่อน มันจะเขียนว่า get link เนี่ย แล้วคุณก็กดคลิกเข้าไปนะ ตรงที่ผมวงกลมอยู่เนี่ย แต่คุณก็หาว่าเซฟไม่เจออีก นี่ แล้วก็กดตรงนี้ต่อไปนะเพื่อนนะ นี่ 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 ตรงนี้ กดวงกลมไปอีกทีนึง Open link โอเค คำว่าเปิดลิงก์ แล้วคุณจะใช้อีเมลตัวไหนดาวน์โหลดให้ก็ได้นะ ส่วนผมเลือกตัวนี้ ตัวข้างบน อีเมลผม เนี่ย ต่อไปก็เข้าไปเลย กดเข้ามาก็จะเจอลิงก์